พูดดีๆนะเขาเป็นคนละเอียดครับในเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ย take care อะไรเงี้ยอืม
ผมชอบเวลาแบบเวลาคุยอะไรกับเขาอ่ะเป็นที่ปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยให้คำแนะนำที่ดีครับผม
ให้คำแนะน
แค่นี้เหรอ
อ่ะ
ไม่เขา
ชอบน่ะคิดยากอะไรที่ไม่ชอบในกันและกันเออ
โอเค
เขาเป็นคนพูดคิดแต่ไม่พูดเขาเป็นคนแสดงออกชัดอะแต่เขาแบบ
อ๋อ
เออแต่เขาไม่พูดอะไรเงี้ย
ถ้ามันออกแต่ปากไม่พูด
เออภาพมันออกแต่แบบมันไม่พูดอะไรเงี้ยครับผม
แล้วคุณแล้วคุณนะคุณ
อ้อนเยอะเกินครับอ้อนเยอะเกินครับ
โอ้ย เยอะจริง
ำยังไงอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงนะคือแบบว่า
ยังไงยังไงยัง
เรื่องจริงเรื่อง
ทุกคนใน
ไงยังไง
จริง
กองรู้ว่าแบบมิกเขาเป็นคนขี้อ้อนมาก
คือผมอะ
แล้วเวลาเขาเหนื่อยมากๆเขาต้องหาคนแบบหาพลังหาแบบเอออะไรอย่างเงี้ยจนที่เราแบบเหนื่อยๆเหมือนกันอะไรเงี้ยอ่านบทต้องการแบบมีสมาธิเนี่ย
อ๋อเขาถึงได้บอลนะ เร็ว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 
ผมก็จะแบบ
แต่ว่า แบบ
โอ้ยเฮ้ยผมเบี้ยวละ
เอ้ยมิกมิกขอขอขออ่านบทตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบบางทีเขาก็
ผมเบี้ยวปะเนี่ยไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
เขาเขาโกรธนะว่าแบบเราไม่ให้อ้อนอะไรเงี้ย
โอ้ยเป็นคู่แมทมากแม่ดังนั้นเราจะแยกคู่ค่ะจะไม่คนอยู่คู่กันหรอกค่ะเพราะเราจะมีช่วงเกมกันใช่ป่ะ
สุดยอดมาก เรายังไม่เลือกคู่ตรงนี้ไหม
ไปเลือกคู่